วันนี้เราจะมาทำแมวดุ๊กดิ๊กกันนะคะ เราไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ อุปกรณ์ของเราในวันนี้ก็คือ กระดาษแข็ง สีโปสเตอร์ จานสี แกนกระดาษทิชชู่ พู่กัน ปากกาเคมี กาว กรรไกร คัตเตอร์ อันดับแรกวาดหัวแมว โดยวาดตามใจชอบเลยนะคะ ต่อมาเรามาวาดขาของแมวกันนะคะ วาดทั้งสองข้างเลยค่ะ วาดหางของแมวค่ะ เมื่อได้ส่วนของหัวแมวแล้ว เรามาลงสีให้สวยงามกันนะคะ จากนั้นลงสีในส่วนของขาแมวค่ะ ตัดกระดาษที่เป็นรูปหางแมว ลงสีหางแมวให้สวยงามเลยค่ะ นำแกนกระดาษทิชชู่มาระบายสี จากนั้นเราก็นำส่วนของขาแมวและหัวแมวมาตัดให้เรียบร้อย นำขาแมวทั้งสองข้างมาตกแต่ง ในขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำให้หัวแมวดุกดิกกันนะคะ โดยนำกระดาษมาตัดเป็นเส้นยาวๆ และพับทบกันไปเรื่อยๆค่ะ เราจะนำส่วนประกอบทั้งหมดมาประกอบเข้าด้วยกันนะคะ โดยนำขาของแมวมาติดทั้งสองด้านของแกนกระดาษทิชชู่ แล้วนำกระดาษเส้นยาวๆที่เราพับไว้มาติดด้านหน้า จากนั้นนำหัวแมวมาติดให้เรียบร้อย เจาะรูที่ขาด้านหลังของแมวเพื่อติดหางนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราอาจจะทำเป็นแมวลายอื่นก็ได้นะคะ ทำตามใจชอบเลยค่ะ